คราชเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นจังหวัดชายขอบ ที่เป็นประตูสู่ภาคอีสาน เป็นหนึ่งในจังหวัดหัวขบวนด้านการท่องเที่ยวของภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้เคยเดินทางมา เที่ยวจังหวัดนครราชสีมา หลายรอบ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ได้เคยเดินทาง ผ่านจังหวัดนครราชสีมาไปจนถึงภาคอีสานตอนบนหรือตอนกลางหรือตอนล่าง แต่อย่างไรก็ตาม เวทีในวันนี้ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไป เป็นหนึ่งในกระบวนการทางด้านการตลาดการท่องเที่ยว ที่อาจจะเรียกว่ายังเป็น conservative ยังเป็นยังเป็นการตลาดรุ่นเก่า แต่ยังมี อิทธิพลต่อการตัดสินใจในการเดินทางของนักท่องเที่ยว จึงทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคภาคตะวันออก หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็ยังใช้ ยังคงใช้เครื่องมือทางการตลาดนี้ในการส่งเสริมการขายอยู่อย่างต่อเนื่อง ทุกทุกคนครับ เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่พวกเราที่เราจะวางแผน ออกแบบ เพื่อให้เส้นทางท่องเที่ยวนั้น ประสบความสำเร็จ วันนี้ต้องขอบคุณภูมิภาคภาคตะวันออกอีกครั้งหนึ่งที่เลือก จังหวัดนครราชสีมาเป็นตลาด ในการที่จะเชิญชวนประชากรคนโคราชที่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทย เดินทางไปยังจังหวัดทางภาคตะวันออก และก็เช่นกันหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเวทีในวันนี้จะทำให้ผู้ประกอบการที่มาจากภาคตะวันออกประสบความสำเร็จ การจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ เวทีที่อยู่ในบนโต๊ะอาหารก็ยังสามารถเจรจาซื้อขายกันได้ ขอให้การซื้อขายประสบความสำเร็จ ขอให้โบนัสแต่ขอให้เราเรียกว่าอะไรนะ incentive หรือว่าโปรโมชั่นของภาคตะวันออกแตกในค่ำคืนนี้ให้หมดเลย ขอบพระคุณครับ